อ้ายมากินข้าวจ้า
มีหยังดอกน้องกินโลด
บ่เป็นหยังอ้ายเฮ็ดงานมาเมื่อยๆอะมากิน
ซั้นเราแบ่งกันกินเนาะ
ได้จ้า
ปีใหม่นี้อ้ายเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งอ้ายว่าสิพาน้องไปเที่ยว
อีหลีติอ้าย
อีหลี
งามบักคักเลยอ้ายหนูบ่เคยมาแบบนี้เลยอะ
อ้ายเก็บเงินเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้น้องเลยเดะ ไปไปเบิ่งหม้องพักกัน ตอนแลงเราไปย่างเล่นถนนคนเดินบ่
ไปไปน้องบ่เคยไปเลยอยากไปอะ
น้องอยากได้หยังอยากกินหยังซื้อเลยเด้อ
จ้า
เดี๋ยวอ้ายไปเข้าห้องน้ำจักคราวก่อนเด้อ
โอ๊ยย่างจั่งใดวะ
เธอเจ็บหม้องใดบ่ อันนี้ย่างก็คือบ่เบิ่งหมู่เราแหน่
ก็หมู่เจ้าเนี่ยย่างมาตำข้อยก่อนแหม
เจ้านั่นล่ะที่ย่างมาตำหมู่เราอะ
มึงบ่เป็นหยังดอก กูเดินบ่ระวังเอง
เอ้า ตำตั้งบักแฮงสิบ่เป็นหยังได้จั่งใด
ขอโทษหลายๆเด้อครับ รอบหน้าผมสิระวังให้มากกว่านี้ ว่าแต่เจ้าสิไปหาหมอบ่ครับเดี๋ยวผมพาไป
บ่ บ่เป็นหยังจ้า บ่เจ็บหยังเลย ไปก่อนเด้อจ้า
เธอบ่เจ็บหรือเธอมัวแต่มองผู้ชายจ๊ะ
โอ๊ย ทำเป็นรู้ดี
ฉันหมู่ไผ ฉันหมู่เธอเนาะ
อ้าว เจอกันอีกแล้ว พักอยู่นี่บ่ครับ
จ้า อ้ายก็พักอยู่นี่คือกันบ่
ครับ คุณครับ นี่แม่นกระเป๋าของคุณบ่ครับ
เอ้า แม่นจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อ อุ๊ย เจอกันอีกแล้ว
เอ้านึกว่าไผน้องนี่เอง
ว่าแต่อ้ายชื่อหยังจ้า น้องขอ LINE ได้บ่
อ๋อชื่อปัดครับ นี่ครับ
น้องชื่อนุ้ยเด้อจ้า งั้นขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อ
ไป
มีหยังบ่อ้าย
บ่มีหยังดอกแค่คนรู้จัก
อ้าย มื้อแลงอ้ายสิกินอิหยัง
บ่กินบ่หิว
เอ้า ปกติอ้ายก็บ่ได้เป็นแบบนี้เดะล่ะ เอ้าอ้าย อ้ายสิไปไส สิกลับบ้านไปหาแม่ติ
อ้ายอยู่นี่มันบ่มีอนาคต อ้ายคงทนอยู่ต่อไปบ่ได้ดอก
เอ้าอ้าย อ้ายคือเว้าจั่งซี้ แต่กี้เราลำบากข้าวจานเดียวเราก็แบ่งกันกิน แต่มื้อนี้อ้ายคือมาเปลี่ยนไป
อ้ายไปก่อนเด้อ
เดี๋ยวอ้าย อ้ายคือถิ้มน้องไปจั่งซี้
ไป